อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ส่งงานซ่อมบอร์ดจีนนะครับ ตัวนี้ สามสิบสอง มอสเฟต นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ตัวเบลเลอร์เบล่านะครับ ตัวนี้อาการช็อตมาหนักนะครับ ก็ไม่รู้ลูกค้าไปทำยังไงนะครับ อ่า มอสเฟต ไอ จี บี ที เนี่ยเปลี่ยนไปน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้สำหรับเครื่องนี้บอร์ดตัวนี้นะครับ อ่าแล้วยังไม่รวมถึงนี่ชุดไดนะครับ ไอ ซี ไดเกตไดนะครับ ชุดไดย่อยไดหลักต่างๆ ไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าช็อตหนักหมดเลยเหลืออย่างเดียว ซี พี ยู ไม่ช็อตนะครับอ่าก็เรียกว่าโชคดีไป ถ้า เอ็ม ซี ยู ตัวนี้ช็อตก็บอร์ดรุ่นนี้ เอ็ม ซี ยู ช็อตสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เป็น อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ controller นะครับอ่าโอเค ก็ประมาณนี้รุ่นนี้มีจอมาด้วยนะครับ จอเป็นแบบแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หน้าจอเหล็กนะ ด้านในก็เหมือนกันแหละนะครับ แต่เป็นจอแดงลักษณะนี้นะครับอีกแบบหนึ่งจะเป็นจอดำเป็นโลหะนะครับ ส่วนจอจอจอทุยส่วนจอนี้นะครับเป็นบอร์ดแดงแบบนี้นะครับนะ โอเค ทีนี้หลายคนนะครับหลายคำถามมีถามเข้ามาบอกว่าไอ้บอร์ดจีนที่เราสั่งมาแบบนี้หม้อแปลงหาได้ที่ไหนนะครับ แบบไหนหม้อแปลงต้องใช้แบบไหนนะครับ ที่จริงหม้อแปลงนะครับ ก็ ถ้าให้ดีนะครับก็สั่งเขาพันใหม่นะครับร้านที่รับพันหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีอยู่นะครับติดต่อไปพี่บ๊อบอาร์ซีบุรีรัมย์นะครับไม่มีสปอนเซอร์นะแต่เห็นพี่แกทำอยู่นะครับลองติดต่อคุณพี่บ๊อบไปนะครับส่วนนะครับถามว่าหม้อแปลงแบบไหนใช้ได้เนี่ยนะครับหม้อแปลง อี ไอ หรือหม้อแปลงเทอร์ลอยก็แล้วแต่มันทำงานด้วยความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เป็นหม้อแปลงความถี่ต่ำทั่วไปนะครับหม้อแปลงเนี่ยเหมือนกันกับหม้อแปลงที่เราประกอบเครื่องเสียงนั่นแหละหม้อแปลงเดียวกันเลยหม้อแปลงไฟบ้านปกตินี่แหละนะครับเพียงแค่ขด ขดที่พันเนี่ยขดลวดที่พันเนี่ยมันจะแตกต่างกันหน่อยนะครับถ้าเป็นหม้อแปลงเครื่องเสียงเนี่ยขดไฟออกเนี่ยขด ทุติยภูมินะครับมันจะมีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มี center tap ด้วยส่วนหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องมี center tap และเป็นขดแรงดันไฟต่ำนะครับอ่าเข้า สองร้อยยี่สิบ นะครับอย่างสมมุติตัวเนี้ยสเปคหม้อแปลงตัวนี้เอามาใช้กับบอร์ด สี่สิบแปด โวลต์เข้า สองร้อยยี่สิบ ออกประมาณรู้สึกจะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก โวลต์นะครับถ้าเป็นหม้อแปลงใช้กับระบบ สี่สิบแปด นะเข้า สองร้อยยี่สิบ ออกประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก โวลต์ใช้งานได้นะครับถ้าจะเอามาทำอินเวอร์เตอร์นะครับหรืออ่าเวลาเราเอามาใช้กับหม้อแปลงเนี่ยเอ่อเวลาเรามาประกอบอินเวอร์เตอร์เนี่ยหลายคนมักจะงงๆว่าเออขดเข้าขดออกมันเป็นยังไงที่จริงมันเหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นหม้อแปลงเครื่องเสียงขดเข้าก็จะเป็น สองร้อย ยี่สิบ ออก หกสิบ โวลต์ เจ็ดสิบ โวลต์ อะไรอย่างนี้ ส่วนหม้อแปลง Inverter ขดเข้าจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ขดออกจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถสลับกันได้หม้อแปลงอ่า Inverter เนี่ยนะครับ หรือว่าหม้อแปลง เอ ซี ทั่วไปเนี่ยสามารถขดเข้าก็เป็นขดออกได้ ขดออกก็เป็นขดเข้าได้สลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะหาหม้อแปลงมาประกอบ Inverter เล่นแบบนี้ เอาหม้อแปลงอะไรก็ได้นะครับ หม้อแปลงเครื่องเสียงเก่า หม้อแปลงภาคจ่ายไฟ หม้อแปลงชาร์จแบตเก่าก็ได้ ที่ว่ามันมีขดเข้า สองร้อยยี่สิบ output ออกมาเนี่ยให้มัน match กับบอร์ดนะครับ อย่างยกตัวอย่างไปแล้ว ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ขดออกของหม้อแปลงเนี่ยให้หาขดที่เป็นราวๆ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ มาใช้งานกับบอร์ด ยี่สิบสี่ ส่วนบอร์ด สี่สิบแปด ให้หาขดออกที่เป็นราวๆ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก โวลต์ มาใช้งานนะครับ ลูกใหญ่วัตต์ก็ได้เยอะ ลูกเล็กวัตต์ก็ได้น้อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดูค่ากระแสของขดลวดต่างๆด้วยนะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงลูกใหญ่ แต่ว่าขดไฟย่อยเนี่ยอย่างหม้อแปลงเครื่องเสียงมันจะมีขดไฟย่อย สิบสอง โวลต์อยู่ไม่ได้นะ อย่างนั้นไม่ได้ เราต้องใช้ขดไฟหลัก ไม่ใช่เอาขดไฟย่อยอ่าที่เป็นเส้นลวดเล็กๆมาใช้แบบนั้นไม่ได้นะครับนะ ถ้าจะเอามาใช้ทำ Inverter ขดลวดก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ ถ้าจะได้วัตต์เยอะลวดก็ยิ่งต้องใหญ่นะครับ หม้อแปลงก็ลูกใหญ่ตามนะครับ สรุปก็คือหม้อแปลงอะไรก็ได้ที่โวลต์มันเหมาะสมกับบอร์ดเอามาใช้ได้หมดนะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น อี ไอ เทอร์ลอย หรือ C Type C Core อะไรก็แล้วแต่ใช้งานได้หมดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ